น้อยคนจะรู้เก้าบุญใหญ่ทำก่อนนอนอานิสงส์ส่งผลในชาตินี้สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านไลสาระ Channel ในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงกัลยาณมิตรที่เคารพโบราณอาจารย์กล่าวไว้ว่าแค่สวดมนต์ก็พ้นทุกข์ได้สวดมนต์ดีอย่างไรแล้วสวดแบบไหนถึงได้บุญการสวดมนต์หรือสวดพระปริตรเป็นประจำย่อมส่งผลดีหลายประการเมื่อเราได้สวดมนต์อยู่ทุกวันย่อมเกิดประโยชน์ดังต่อไปนี้หนึ่งได้ความเป็นสิริมงคลบางครั้งเราสวดเองบางครั้งเราเป็นผู้ฟังจุดประสงค์ก็เพื่อให้เกิดสิริมงคลแก่ชีวิตของเราเช่นบทมงคลสูตรอย่าทำให้เราเข้าใจในเรื่องมงคลในพระพุทธศาสนาปฏิบัติตนตามหลักการดำเนินชีวิตจนประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นแหละคือมงคลแห่งชีวิตของเราธรรมะจึงเป็นที่พึ่งของเราได้ก็ต่อเมื่อเรานำมาใช้ถ้าไม่นำมาใช้หรือไม่นำมาปฏิบัติธรรมะก็ไม่เกิดผลมนุษย์ทุกคนต้องพึ่งพาที่พึ่งแต่ที่พึ่งที่แท้จริงก็คือพระรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ส่วนที่พึ่งอื่นไม่สามารถช่วยเราได้ทุกครั้งที่เราน้อมศีรษะก้มลงกราบต่อหน้าพระพุทธรูปนั้นให้ทำความรู้สึกว่าเรานั่งอยู่ต่อหน้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขณะเดียวกันความคิดฟุ้งซ่านวิตกกังวลก็จะละลายหายไปความเป็นสิริมงคลก็จะเกิดขึ้นในตอนนี้เองสองได้รักษาตนจากโรคภัยเช่นบทโพชฌงค์ที่มีประวัติในการรักษาคนป่วยช่วยรักษาความเครียดทำให้เราเกิดความสบายใจเมื่อใจเราเป็นกุศลแค่การสวดมนต์ก็จะเกิดผลมหาศาลหากเราทำดีทำมากพอความดีก็จะตอบสนองเราเองโดยไม่มีเงื่อนไขการสวดมนต์หรือการปฏิบัติธรรมเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่งในชีวิตประจำวันอย่ารอให้ทุกข์แล้วค่อยปฏิบัติธรรม อย่ารีรอให้เจ็บป่วยแล้วจึงสวดมนต์นิมนต์พระมาสวดให้ฟังเพื่อหายป่วยเพราะอาจเป็นการฟังครั้งสุดท้ายทั้งที่รู้สึกดีและเสียดายเพราะถ้าไม่สั่งสมบุญไว้มากพอเมื่อกรรมส่งผลเราจะทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสถ้ามีกุศลสั่งสมไว้มากพอก็จะช่วยให้เราผ่านพ้นเรื่องราวได้ถึงจะบาดเจ็บบ้างแต่ก็ไม่ถึงตายยังมีใจให้เหลือไว้นึกถึงการสวดมนต์สามได้ปลอดภัยจากศัตรูการสวดมนต์มีอานิสงส์ช่วยป้องกันภัยอันตรายได้เช่นสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีได้เคยเล่าให้ลูกศิษย์ฟังว่าในสมัยที่เดินธุดงค์ไปในป่าเขตดงพญาไฟป่าในสมัยนั้นเต็มไปด้วยสัตว์ร้ายและภูตผีปีศาจตลอดจนชาวบ้านที่มีเวทมนต์คาถาในช่วงนั้นท่านได้ศึกษาคาถาอาคมเพียงบทเดียวได้แก่พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิแปลว่าข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธขอถึงพระธรรมขอถึงพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งไม่ว่าจะเดินทางไปไหนแห่งหนตำบลใดท่านก็จะกล่าวเพียงคำนี้เป็นที่พึ่งตลอดเวลาเพื่อเป็นคาถาป้องกันภัยวันหนึ่งหลังจากได้รับถวายอาหารแล้วได้มีชาวบ้านคนหนึ่งชื่อว่านายผลได้เข้ามาถามกับหลวงพ่อว่านายผลเป็นผู้มีวิชาอาคมและมักจะทดสอบเวทมนต์คาถาของตนกับภิกษุที่เดินทางมาปักกลดในบริเวณนี้นายผลเล่าด้วยความสงสัยว่าเขาได้ส่งอำนาจคุณไสยเข้ามาทำร้ายทำทุกวันตลอดจนปลุกภูตผีวิญญาณเข้ามาทำร้ายเพื่อทดสอบว่าพระคุณเจ้าจะมีวิชาอาคมแก่กล้าสามารถที่จะต่อสู้กับคุณไสยของเราได้หรือไม่ไม่ได้หวังจะทำร้ายถึงตายแต่ปรากฏว่าสิ่งเหล่านั้นไม่สามารถทำร้ายท่านได้เลยท่านจึงบอกว่าตัวท่านเองไม่ได้ศึกษาเวทมนต์ใดๆเลยเพียงแต่ก่อนจะนอนก็จะสวดคำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉา มิสังฆังสรณังคัจฉามิจนจิตสงบก็จะแผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศลไปให้สรรพสัตว์น้อยใหญ่แล้วค่อยจำวัดนอนตามปกตินายผลได้ฟังดังนั้นจึงบอกท่านว่าวันนี้อยากทดสอบวิชาของพระคุณเจ้าเพื่อพิสูจน์ว่าการสวดมนต์ของท่านจะสามารถป้องกันได้หรือไม่หรือเป็นเพราะอาคมของเราเสื่อมกันแน่และขอร้องท่านว่าจงหยุดสวดมนต์สักหนึ่งคืนได้หรือไม่รับรองว่าจะไม่ทำอันตรายแก่ท่านจนถึงชีวิตเด็ดขาดสมเด็จโตก็ตอบตกลงว่าคืนนี้จะไม่สวดมนต์ครั้งเวลาพบค่ำท่านก็นอนโดยไม่ได้สวดมนต์ตามที่รับปากไว้เมื่อท่านนอนหลับมารู้สึกตัวอีกทีปรากฏว่าได้ยินเสียงกุกกักกุกกักขึ้นมาจึงได้จุดเทียนส่องดูได้พบตะขาบตัวใหญ่ยาวเข้าขากำลังเลื้อยเข้ามาอยู่ในกลดท่านท่านรู้สึกตกใจมากแต่ด้วยสัญชาตญาณจึงท่องบทสวดมนต์อย่างที่เคยสวดเป็นเวลานานแค่ไหนไม่ทราบเสียงกุกกักและตะขาบที่อยู่ข้างหน้าก็อันตรธานหายไปจากนั้นท่านจึงได้จำวัดตามปกติในวันรุ่งขึ้นนายพลก็มาหาท่านและได้ยอมรับว่าบัดนี้ตัวข้าพเจ้าเชื่อว่าอำนาจเวทมนต์คาถาใดๆมิอาจทำร้ายท่านก็เพราะอำนาจของการสวดมนต์ภาวนาของท่านนี้คืออานิสงส์แห่งการสวดมนต์ที่ทำให้เราแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหลายบางครั้งเมื่อเราตกใจอยู่ในภาวะคับขันนึกอะไรไม่ออกยกมือขึ้นเหนือหัวแล้วก็ภาวนานึกถึงพระที่ห้อยคอนึกถึงพระสงฆ์ที่เราเคารพแล้วก็ปลอดภัยมาอย่างน่าอัศจรรย์สี่ได้ผ่อนคลายความตึงเครียดผู้ที่จำบทสวดมนต์ได้นั้นนอกจากจะมีความจำดีแล้วยังแสดงว่ามีการบริหารหน่วยความจำในสมองได้อย่างเป็นระบบเมื่อเกิดความเครียดหรือความกังวลเราก็ผ่อนคลายด้วยการสวดมนต์บ้างเดินจงกรมบ้างหามุมสงบเพื่อนั่งสมาธิบ้างจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นมาแทนการสูบบุหรี่หรือดื่มเหล้าเพื่อระบายความเครียดห้าได้บำเพ็ญภาวนาเมื่อเราทำวัดทุกเช้าเย็นและสวดมนต์ทุกวันเป็นการสวดยกย่องความดีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นการชำระจิตใจ ให้สงบได้สติสัมปชัญญะขณะสวดใจก็อยู่กับบทสวดมนต์เป็นวิธีทำใจให้สงบอีกแบบหนึ่งเมื่อตั้งใจสวดอย่างมีสติและมีสมาธิย่อมเกิดบุญที่แท้จริงคือเป็นการให้ทานคือให้ธรรมทานได้อโหสิกรรมให้อภัยทานแก่คนอื่นเป็นผู้มีศีลคือการควบคุมกายวาจาด้วยความเคารพต่อพระรัตนตรัยเป็นภาวนาคือสวดมนต์น้อมรำลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยไม่ให้หลงลืมมีสติอยู่กับบทสวดเมื่อจิตอยู่กับบทสวดมนต์แบบต่อเนื่องเมื่อนั้นย่อมเกิดปีติคือเกิดความสุขในขณะนั้นต่อมเอนโดไครน์จะหลั่งสารเอนโดฟินหรือสารแห่งความสุขออกมานอกจากนี้เมื่อจบการสวดมนต์แต่ละครั้งเราได้เจริญภาวนาแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์น้อยใหญ่อย่างไม่มีประมาณไม่มีขอบเขตด้วยการอธิษฐานจิตขอให้ทุกชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอย่าได้เบียดเบียนกันเลยเมื่อทำเป็นประจำเราจะรู้สึกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในใจเราเสมอทำให้เราตั้งมั่นอยู่กับความดีขณะเดียวกันก็เป็นการถอยห่างจากความชั่วไปเรื่อยๆ หก ได้ศึกษาธรรมะการสวดมนต์เป็นการศึกษาบาลีไปในตัวธรรมะบางข้อเราเข้าใจรู้ได้จากการสวดมนต์เป็นการเจริญปัญญาบารมีการสวดมนต์เป็นประจำจะทำให้เรารู้ความหมายย่อมจะทำใจให้เกิดแรงจูงใจในการศึกษาธรรมะมากขึ้นเพราะบทมนต์แต่ละบทบางครั้งไม่เข้าใจความหมายพอรู้ว่าแปลอย่างนี้ความหมายอย่างนี้ยิ่งเกิดความสุขใจมากขึ้นมีกำลังใจในการสวดมนต์และเมื่อสวดกันเป็นหมู่คณะด้วยความพร้อมเพรียงกันเสียงก็จะดังกึกก้องนุ่มนวลชวนให้เกิดความเลื่อมใสแก่คนที่เดินผ่านไปผ่านมาเทวดาได้ยินก็ชื่นชมแม้พรหมก็สรรเสริญเจ็ดได้ลดละจากความชั่วเป็นการทบทวนตักเตือนตนเองอยู่เสมอหากพระสงฆ์ก็จะได้เตือนตนเองว่าเราประพฤติตนสมควรแก่การกราบไหว้สักการะแล้วหรือยังเหมาะสมแก่การรับสักการะน้อยใหญ่จากชาวบ้านหรือยัง ชาวพุทธเองก็จะได้เตือนตัวเองว่าเราได้ทำหน้าที่ชาวพุทธดีหรือยังเราได้สร้างที่พึ่งแล้วหรือยังถ้าเราแสวงหาแต่ที่พึ่งภายนอกแต่ไม่สร้างที่พึ่งภายในสุดท้ายเราก็จะไม่มีอะไรในชีวิตแปดได้ส่งเสริมความสามัคคีการสวดมนต์เป็นกิจวัตรอย่างหนึ่งของพระสงฆ์เป็นธรรมเนียมปฏิบัติเมื่อมีการสวดมนต์เป็นหมู่คณะยิ่งมีพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์แสดงออกถึงความพร้อมเพรียงกันของชาวพุทธในการรำลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อได้สวดมนต์พร้อมเพรียงกันเสียงมนต์ย่อมมีพลังคนได้ฟังก็อยากเข้ามาสวดด้วยเสียงที่สวดประสานกันย่อมเกิดความไพเราะจับใจเกิดปีติแห่งความสุขเก้าได้สร้างบารมีให้กับตนเองการทำวัดสวดมนต์นั้นได้ส่งผลดีต่อหลายชีวิตหลายคนที่กำลังกลุ้มใจหาทางออกไม่เจอหรือกำลังทุกข์หนักเรื่องใดเรื่องหนึ่งเมื่อจิตเราสงบเป็นกุศลไม่คิดอาฆาตเบียดเบียนใครคิดแต่สิ่งที่ถูกต้องการสวดมนต์และภาวนาเป็นประจำย่อมเกิดเหตุอัศจรรย์กับชีวิตได้การสวดมนต์แม้จะใช้เวลาสั้นๆเพียงไม่กี่นาทีแต่มีอานุภาพมากมายกัลยาณมิตรที่เคารพเราชาวพุทธจึงควรทำวัดสวดมนต์ทุกเช้าเย็นทุกครั้งการสวดมนต์ต้องสวดออกจากใจจึงจะน่าฟังเสียงต้องไพเราะพร้อมเพรียงกันจึงจะเกิดประโยชน์และอานิสงส์อย่างแท้จริงต้องทำทุกวันต่อเนื่องไม่ใช่ทำแต่ในพรรษาหรือวันสำคัญเท่านั้นทำให้รู้สึกว่าขาดการทำวัดสวดมนต์ไม่ได้จนกลายเป็นกิจวัตรและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงสำหรับวันนี้จะเริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ